สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่HereHuad Channel กับช่วงแลกเปลี่ยนเจ๊งโดนทำโทษ มาอีกแล้วนะครับ ยังไม่เข็ดครับ ยังไม่เข็ดนะครับ กี่คลิปกี่คลิปกี่ EP แล้วก็ เจ๊งมาตลอดนะครับ แต่ครั้งนี้แหละ เราต้องรอดให้ได้ครับ เราต้องคุ้มให้ได้นะครับ จะไม่ยอมโดนทำโทษอีกแล้วนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปคุ้มกันเลยดีกว่าครับ ไป ก่อนจะเริ่มแลกเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ เรามาทวนกติกาก่อนอีกรอบนึงแล้วกันครับ ก็ถ้าผมเจ๊งนะครับ3ใน5นะครับ3ใน5ผมจะโดนทำโทษโดยมีบทลงโทษอยู่3อย่างนะครับ1ตีบวกนักเตะเกิน100ล้านในทีมนะครับ2ปลดนักเตะในทีมครับ และก็3นะครับ เปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับครั้งแรกครับ ฟึบ เฮ้ย อ้าว222 223ล้าน อ๋อ โอเค มาใหม่ครับ325ล้านครับสำหรับครั้งแรกนะครับ คุ้มเถอะนะ ขอให้คุ้ม ขอให้คุ้ม325ล้าน ไป ฟึบโอ้ยอินเตอร์มิลานทีมเดียวที่เป็นสีม่วงครับ โอ้ยแล้วมันเหนื่อยใจ อ่ะมาดริดรุด โรนัลโด วาเลนเซียเป็นเดียโก้อัลเวสโอ้325จะถึงไหมอินเตอร์ อินเตอร์ มา ไป โอ้โห ว้าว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 คุ้มแล้ว เราคุ้มแล้วเราคุ้มแล้ว เปิดหัวมาดีครับเปิดหัวมาดีครับ โอ้เมาโลอิกาดี้บวก7 453ล้านเลยนะ ว้า คุ้มดิรออะไรยืนยันมาเลยอย่างนี้ค่อยยิ้มหน่อยครับ ยิ้มกว้างๆหน่อย โอ้ยคุ้มสักทีนะคลิปที่ผ่านๆมานี่ส่วนมากจะเจ๊ง3รอบรวดเลยนะครับ ครั้งนี้คุ้มตั้งแต่ครั้งแรกสวยงาม ครั้งที่2กันต่อเลยครับก็มูลค่าทั้งหมดในครั้งนี้ก็456ล้านด้วยกันนะครับ ตีไป460ล้านเลยแล้วกันครับมา460ล้านครับต้องเกินครั้งที่2ขอให้คุ้มอีกรอบนึง ฟืบมาดริดเหรอโดอย่างนี้ต้องโดอย่างนี้ต้องโดโดเท่านั้น มา บาเยิร์น โอ้โหตัวอะไรไม่รู้ <laughs> มาลาก้าโอเวลินตันบวก6 LP ด้วยอ่ะ stat 90เลยนะ ไปจอห์นโอวีมิเกลบวก5เรอัลมาดริดครับราชันชุดขาว ไป โอ้โห217 ล้าน <laughs> ครั้งนี้นี่ย่อยยับครับ โอ้โหแต่เวลินตันบวก6 stat 90 ราคาแค่51 ล้านเองเหรอ จริงๆมันน่าจะขึ้นไปอีกนะผมว่าบวก6แต่ไม่กล้าเสี่ยงเอาตอนนี้ครับ เอาเป็นคาร์ลอสไปแลกเปลี่ยนต่อครั้งหน้าแล้วกันนะ โอ้ยเจ๊งไป 1-1 แล้วครับ 1-1 แล้ว ครั้งที่3นะครับ ก็ขออนุญาตใช้เป็นทีมสำรองมาช่วยแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะนานเอาการนะครับ ถ้าเกิด แลกเปลี่ยนใน ID เดียวนะครับ มูลค่าทั้งหมดก็ 334 ล้านนะครับ มา โรนัลโดนำทีมมาเลยครับ โรนัลโด EC 140 ล้านนะ โอเค ครั้งที่3ขอให้คุ้มนะ คลิปนี้ขอให้ไม่โดนทำโทษเถอะไป 334 ล้าน โอ้ย ขวาสุดม่วงตลอดเลยว่ะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไป โอ้โห คุณเตล่า โกแก แล้วก็ เรน่า บวก6ครับ เชลซี เทอรี่ LP มา 334 ล้าน ต้องเกิดนะ ขอร้อง ไป ป๊าบ โอ้ย คุ้ม อย่า ต้องอย่างนั้น เทอรี่ LP จริงๆด้วยครับ ว้า ว้า <laughs> คุ้ม2แล้วครับ คุ้ม2แล้วนะ ก็แปลว่าถ้าเกิดครั้งหน้าเราคุ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะไม่โดนทำโทษ <laughs> เราจะไม่โดนทำโทษ มันจะเป็นไปได้แล้วครับ เป็นคลิปแรกที่เราจะไม่โดนทำโทษนะ โอ้อีกแค่ครั้งเดียว ลุยกันต่อเลยครับ ก็ใช้เทอรี่นี่แหละครับ ต่อยอดเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน ID นี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลัวว่าราคามันจะตกด้วยแหละ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนเลยละกันครับ เทอรี่ LP Royal Player นะครับ มูลค่าครั้งนี้ก็ 403 ล้านครับ ถ้าครั้งนี้คุ้มก็ จบคลิปครับผม ไม่โดนทำโทษครับ ยิ้มครับ ยิ้มสบายเลยด้วยนะ โอเค 403 ล้านต้องเกิน ต้องเกิน เข้าใจ ไป ฟึบ ฟึบ ไอ้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ ท็อตแนมนี้ก็มีใครวะ LP LP เหรอ ท็อตแนม ไม่แน่ครับ แฮร์รี่เคนไง แฮร์รี่เคน มา เย็นเลยมัน ชาวมิรันดา แล้วก็ หลุยส์ฟิโก้หัวหมู มา ไก่เดือยทอง ขอให้คุ้ม ขอให้คุ้ม เพียง ไปครับ ปาบแฮร์รี่เคนจริงๆ แต่ก็ 221 ล้านเท่านั้นครับ เดี๋ยวนะ ผมสังเกตดูแล้วนะ 2 ครั้งที่เจ๊งนะครับ 2 ครั้งที่เจ๊งคือแลกเปลี่ยนแบบแมวมองแบบ เดี๋ยวก่อนนะ ขอแลก <laughs> รับไปก่อน แบบไหนวะ เนี่ยครับ แบบมืออาชีพนะ เจ๊ง2รอบเลยครับ ที่เราเจ๊ง2รอบนี่คือมืออาชีพเลยนะครับ ส่วนแมวมอง VIP นะครับ คุ้ม2รอบเลยนะ ครั้งสุดท้ายในการแลกเปลี่ยนแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับครั้งนี้นะครับ ว่าจะโดนทำโทษหรือว่าไม่โดนนะครับ ก็ ครั้งนี้แหละต้องทำลายสถิติได้แล้วครับ เราจะไม่เจ๊ง อีกแล้วนะ เราจะไม่โดนทำโทษอีกแล้วครับ บอกไว้เลย ขอบอกไว้เลยตรงๆเลย พอได้แล้วกับการเจ๊งครับ พอกันสักทีนะ ขอเป็นไทยบ้างครับ มาครั้งนี้นะครับ 515 ล้านนะครับ จัดเต็มมาเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้ย เสียวเหมือนกันนะเนี่ย จะโดนเปล่าวะเนี่ย คุ้มนะ ใช้เป็นแมวมอง VIP ครั้งนี้ต้องคุ้มนะครับ ครั้งนี้เรารู้แนวทางของมันแล้ว ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าใช้เป็นแมวมองมืออาชีพ2ครั้ง เจ๊ง2ครั้ง ใช้แมวมอง VIP 2ครั้ง คุ้ม2ครั้ง เพราะฉะนั้นครั้งที่3มันจะเป็นเหลืออะไร ใช่ไหม มาแลกเปลี่ยนเลยครับ ไป อึ๊บ โอ้ เอเวอร์ตัน โอ้ย ไม่เอานะ 515 ล้าน มันจะไปถึงได้ยังไงวะ เอเวอร์ตัน ลูกากู ลอสบาร์คลีย์ ตรงนั้นจะเป็นตัวอะไรอีกอะ โอ้ ผมว่า ลอสบาร์คลีย์ LP แน่เลยอะ ขอเป็นบวก8เลยได้ปะ ขอเลยได้ปะ บวก8อะ มาไล่ทีละอันครับ เชลซีก่อน ไป โอ้ย กองหน้า หน้าแก่นะ กองหน้าเพื่อนพ่อครับผม เดียโก้ คอสตา ต่อไป ยูเวนตุส ปรับ ฟาบิโอ คันนาวาโร่ น้าคัน อ๋อ เห็นแล้วคันลูกตามากเลย ต่อไปครับ บาร์เซโลนา ปรับ เซอร์จิโอ บูสเกตนะครับ บวก5ไม่ถึงแสงม่วงก็ไม่ถึง100ล้านครับ เอาละ เอเวอร์ตัน โอ้ โอ้ อ้าว มา นับถอยหลังครับ 3 2 1 เกิน 515 ล้าน ไป
หน้าไงยัดเป็ด
โอ้ โอ้ย เจ๋งว่ะ โอ้ย เจ๋งครับ เจ๋ง โอ้ ไม่เจ๋งเลยอ่ะ เจ๋งซะงั้น โอ้ย มาตายตอนจบครับ โดนทำโทษสิครับ อย่างนี้เนี่ย ยืนยันมาก่อนละ เดี๋ยวเราไป สุ่มบทลงโทษของเราเลยครับ นี่นะครับ คือบทลงโทษของเรานะครับ ก็สุ่มตัวเลข 1 ถึง 3 นะครับ ถ้าได้เลข1คือตีบวกนักเตะที่เกิน 100 ล้านขึ้นไปครับ เลขที่2นั่นก็คือปลดนักเตะในทีมที่มูลค่าเกิน 100 ล้านขึ้นไปเหมือนกันครับ เลขที่3นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมนะครับ เบาสุดครับ เลขที่3นี่เบาสุดนะ โอเค เรามาแรนดอมกันเลยดีกว่าครับ ไป ได้เลข3 เปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมครับ เปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมมาเลข3ครับ โอ้ย รอด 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 เดี๋ยวเราตัดไปที่เกมกันเลยดีกว่าครับ ก็ได้บทลงโทษของเรามาแล้วนะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมนะครับ ก็เป็นบทลงโทษที่น่าจะเบาที่สุดแล้วนะครับ ไม่เจ็บตัวมากเท่าไหร่ครับ แต่เจ็บใจเล็กๆนิดนึงนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับคิดออกนะครับว่าจะให้เปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมเป็นอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วคอมเมนต์ไหนนะครับที่ยอดไลค์สูงที่สุดนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อนั้นในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับผมก็ นะเจ๊งอีกแล้วนะครับนึกว่าจะคุ้มแล้วนะแต่ก็ยังดีกว่าคลิปที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่า คุ้มไป2ทีก็เกือบจะไม่โดนทำโทษแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเองจริงนิดเดียวนิดเดียวมากครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Goodbye ครับผมบ๊ายบาย